มันเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง workbook worksheet row column และ cell กันให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ในบทที่แล้วนะครับว่าสมมุติว่าเรามีแฟ้ม นะครับ เรามีแฟ้มอยู่นะครับ แฟ้มแฟ้มเนี่ยหนึ่งแฟ้มเนี่ยเราเรียกแฟ้มสมุดงานก่อนนะครับ นะครับ ซึ่งเรา ในภาพใหญ่นะครับ เราเรียกมันว่า workbook นะครับ ซึ่งมันก็ถ้าถ้าเราจะเปรียบเทียบเป็นไฟล์ มันก็คือไฟล์หนึ่งไฟล์ workbook หนึ่ง workbook เท่ากับหนึ่งไฟล์นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งชื่อไฟล์อะไรก็ได้ เช่นเมื่อกี้เราเรียนหนังสือกันนะครับ เราตั้งชื่อไฟล์ เป็น test สองนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ที่ Excel กันนะครับ ทีนี้ในแฟ้มเนี่ยนะครับ เราสามารถยัดกระดาษตารางต่างๆ เข้าไปได้ นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเป็นเป็นชีตเป็นแผ่น แผ่นกระดาษที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งชื่อมันได้ นะครับ เพราะงั้นหนึ่ง workbook ก็มีได้หลาย worksheet นะครับ หลายชีตด้วยกันนะครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Microsoft Excel กัน นะครับอ่ะเห็นไหมครับ อ่ะบริเวณนี้เราเปิดมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเป็นชีต หนึ่งชีตด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับชีตที่ Active อยู่ตอนนี้นะครับ เป็น ชื่อชีตว่าชีตหนึ่งนะครับ ถ้าเราคลิก แถบชีต ที่สองนะครับชีตสองก็จะเห็นเป็นว่างๆอย่างนี้ก่อนเห็นไหมครับ นะครับ กลับมาคลิกที่ชีตหนึ่งก่อนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยในใน ในหนึ่ง workbook หรือหนึ่งไฟล์ของเราเนี่ยนะครับ workbook นี้ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อ test สองนะครับ นะครับ หรือเป็นไฟล์ test สองนะครับ นะครับ ทีนี้ เอ่อ อย่างที่เรียนนะครับว่าหนึ่ง workbook ทั้งหมดเนี่ยสามารถประกอบด้วยหลาย worksheet ด้วยกันนะครับ เราสามารถสร้างมันเพิ่ม เพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ ทีนี้ในแต่ละ worksheet เนี่ยก็จะมี หน้าตาที่เป็น คอลัมน์ เป็น row นะครับ พูดภาษาไทยก็คืออะไรครับเป็นเป็นสดมยิ่งยิ่งเข้าใจยากนิดนึงแปลไทยเป็นไทย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแถวโอเคไหมครับ ผมเรียก row กับคอลัมน์แล้วกันโอเคไหมครับ row กับคอลัมน์ตัดกันนะครับ เราเรียก cell นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมี cell ตารางเนี่ยหลาย cell เยอะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละ cell เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูล ต่างๆเข้าไปได้ โอเคไหมครับนะครับ นี่นี่คือ เรื่องของ อ่าเรื่องของอะไรครับ เรื่องของสมุดงาน เรื่องของ อ่าแผนงานนะครับ เรื่อง เรื่องแถว เรื่องสดม แล้วก็เรื่องเรื่อง cell นะครับทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ในแต่ละ cell cell ก็สามารถที่จะบรรจุข้อมูลต่างๆเข้าไปได้นะครับ สามารถที่จะสร้างสูตร คำนวณได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ